ภายใต้กระบวนการคิดที่มีความหลากหลาย คือเราทุกคนหวังประเทศเดินหน้านะครับอยากให้ประเทศไทยเนี่ยแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจได้แก้ปัญหาการเมืองได้ปัญหาการส่งออกนะครับปัญหา การอยู่กินปัญหาภัยแล้งคือคือเราเราอยู่อย่างนี้นะครับเราอยากให้มันเดินไปข้างหน้าภายใต้การวิพากษ์วิจารณ์ที่น้อยที่สุดหาข้อยุติที่มันดีมากที่สุดแต่ไม่ใช่นำเสนอไปแล้วเสียงวิพากษ์วิจารณ์มันมากนะครับและกระบวนการที่นำเสนอมันไม่ได้ตอบโจทย์หรือตอบการแก้ปัญหาของประชาชนได้มันก็จะกลายเป็นเรื่องการสูญเปล่า
เนี่ยต้องระวัง อันนี้ต้องระวังว่าไอ้คำถามเนี่ย จะมาถามเรื่องอะไรเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยจะใช้ referendum เนี่ยมันจะต้อง มีปัญหาที่ประชาชนเห็นว่าจะต้องเลือกกันแล้ว
ครับ
เป็นที่รับรู้รับทราบมาก่อนแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปัญหาสำคัญ
อืม
นะอย่างเช่นอะไรไอร์แลนด์หรืออะไรที่สกอตสกอตแลนด์ที่เขาบอกว่า
สกอตแลนด์นะ
อ่า
สกอตแลนด์
เขาจะอยู่กับอังกฤษต่อไปไหมอย่างเงี้ยประชาชนเขารู้มานานแล้วเขาก็จะตัดสินใจในเรื่องนี้แล้วก็เรื่องกรีซเนี่ยประชาชนเขาก็รู้ว่าจะไปไหนอย่างไรแต่ของเราประเด็นตรงนี้คือประชาชนยังไม่รู้เลยว่า
ครับ
นั่นไงที่เราเป็นห่วงต้องออกทางกว้างให้เร็ว
อันนี้เป็นเรื่องที่เราห่วงอ่ะมันต้องต้องรีบโฆษณาแม้แต่ความโฆษณาตอนนี้รีบทำเนี่ยก็ยังมีปัญหาอยู่เหมือนกันว่าประชาชนจะเข้าใจไหมจะรู้ไหมอย่างเงี้ย
คือ
อืม
แล้วสิ่งหนึ่งนะอาจารย์ผมไม่อยากให้มีคำพูด เหมือนที่แล้วมา
ครับ
อืม
รัฐธรรมนูญห้าสิบ
ครับ
ต้องรับนะไม่รับไม่เลือกตั้ง
อืม
อ่า
อย่างนี้อย่างนี้ไม่อยากให้มีคำพูดแบบนี้อีก
อ่า
อืม
แล้วผมผมก็อยากจะให้ ทุกทุกคนนะที่จะมาพูดในเรื่องนี้เนี่ยนะครับ
ต้องเข้าใจ
ก็พูดในทางที่สรรสร้างด้วย
เออต้องสร้างสรรค์
อย่าอย่าพูดในเรื่องมีคำถามมาแล้วอย่าไปพูดอย่าไปตำหนิอย่าไปอะไรต่างๆที่พอจะเสริมกันไปก็เพื่อให้บ้านเมืองเราไปได้ก็ไปเถอะ
ใช่ อ่า
อืม
นะครับผมคิดว่าอย่างนั้น
ครับใน
ไม่งั้นเดี๋ยวมันไปไม่ได้ท่าน
อ่ะไหนๆการแก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราวเกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็เชื่อว่าเกิดขึ้นคือมีการประชามติสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคิดกันต่อไปว่าเมื่อมีกฎหมายให้ประชามติได้กระบวนการคิดกระบวนการพูดต้องค่อนข้างที่จะเปิดให้กว้าง
ใช่
ต้องต้องเปิดกว้างนะ
หมายความว่าต้องเปิดกว้าง
อ่
ต้องเปิดกว้าง
แล้วเมื่อเมื่อเมื่อ
า
ไม่เปิดไม่ได้นะ
ถูกไหมฮะ ถ้าไม่เปิดกว้างถามว่าต่อให้มีคำว่าประชามติ
อ่า
แต่เราไม่มีโอกาสได้พูดเลยว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอย่างตรงไปตรงมาถามว่า
อ่า
คนที่เขาเขาเขาตามอยู่ นะฮะกระบวนการคิดเขาไม่มีโอกาสได้คิดแตกแยกออกไปหรือไม่มีโอกาสได้พูดให้ใครฟังเลยว่า
เออ
อย่างท่านเป็นสสเนี่ยท่านควรมีโอกาสในการพูดให้ประชาชนซึ่งเป็นตัวแทนท่านเป็นตัวแทนเขาได้มีโอกาสเขาได้ฟังบ้าง
ใช่ ใช่ ใช่
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยท่านก็เรื่องของเขาแต่ท่านต้อง
ก็ก็เรื่องของเขา
ทำหน้าที่ในตรงนี้
เราเราต้องอธิบายให้ได้
ถูกครับ
คือคือในเรื่องของณขณะนี้ที่บอกว่า road map ท่านนายกเขาก็ยืนยันว่าต้องไปตาม road map
ท่านท่านไปยืนยันถึงญี่ปุ่นสองครั้ง
ครับ แล้วตอนนี้ผมก็เลยคิดว่าเมื่อกี้เนี่ยเวลาใครจะเสนออะไรประเด็นอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าจะต้องพูดในลักษณะที่ระมัดระวัง
ใช่
ว่าไม่นำไปสู่การที่อะไรแตกแยกหรือทำให้ลักษณะที่มัน
ครับ
มันเสียการอะน้ำเหลืออะไรเขาพายเรืออย่าเอาตีลาน้ำทำนองเนี่ย
อ่า อ่า
อืม
เพราะวิธีการพูดคนให้มันทะเลาะมันทะเลาะได้
ฮะ เอาแป๊บ
อืม
นะแป๊บเดียวเพราะต้องรีเซิร์ฟนะครับ
เดียวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว เหมือนเหมือนรายการเราเนี่ยถ้าจะพูดให้
ครับ
ให้ทะเลาะเนี่ย
ได้เลย
อืม
แป๊บเดียว
อ่าเป็น
อืม
ทะเลาะ
มนุษย์สุดดีก็ที่ปากนะ
เออ ทุกวันศุกร์เอาสิเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ทะเลาะกันตาย
<laughs> ครับ ทะเลาะกันเลย
คือคือผมผมพูดมองมุมการแสดงความคิดเห็นนี่นะ
อันนี้พูดทุกฝ่ายนะทุกฝ่ายอ่า
ผมว่าใครเห็นอย่างไรก็ได้
อ่า
แต่ว่าขอให้ พูดด้วยความบริสุทธิ์ใจ
อ่า
คือคือถ้าเราจะพูด มันเป็นเรื่องความเห็นของเราอาจจะไปตรงกับใจใครหรือไม่ไม่มีใครตอบได้แต่สิ่งที่ท่านพูดออกไปคือขอให้พูดด้วยความหวังดีและความบริสุทธิ์ใจในการพูด
ถูก อืม ครับ
แล้วโจทย์ที่มันตอบมาคือคนเขาฟังเขาจะตอบเองว่าสิ่งที่ท่านพูดนั้นเขายอมรับหรือไม่ยอมรับ
โอเคครับ
เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรนะครับก็เป็นประเด็นที่เราหยิบยกมาพูดคุยกันในช่วงนี้
พูดคุยกันพูดคุยกัน
นะครับช่วงที่สองก็จะไปเรื่องอื่นบ้าง
ช่วงนี้เราหลุดจบเรื่องรัฐธรรมนูญแล้วนะ
นะครับ อ่า
จบละจบ
ก็
โอเค
หมดละ
พูดมากผมก็รับนูนอยู่นั่นแหละนะครับก็เดี๋ยวเราไปคุยในเรื่องของเรื่องอื่นๆในความห่วงใยเป็นข่าวบอกว่าเอาละนะครับมันน่าจะมีคนตกงานถึงเป็นหลักแสนอะไรอย่างเงี้ยเราจะมุมมองตรงนี้อย่างไรเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งกลับมาอีกช่วงหนึ่งของรายการคนรู้จริงครับ